หนึ่งคอร์สทำอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกนะคะ มาถึงคลินิกแล้วเราก็จะต้อง clean หน้ากันก่อนนะคะ ใครแต่งหน้ามาก็ต้อง clean ออกนะคะ แต่แนะนำว่าไม่ต้องแต่งหน้าไปนะคะ ที่นี่นวดหน้าดีมากนวดจนจะหลับ ซึ่งหลับหลายรอบแล้วค่ะ หลังจากที่นวดหน้าแล้วก็ clean หน้าเสร็จแล้วนะคะ เราจะไปกดสิวกันที่นี่ก็คือกดละเอียดยิบนะคะ ถ้าใครมีสิวอักเสบก็คือฉีดสิวอักเสบนะคะ ไม่จำกัดจำนวนเม็ด หลังจากที่เรากดสิวเสร็จแล้วเราก็จะไปฉายแสงต่อแต่เราไม่ได้ถ่ายไว้นะคะ หลังจากฉายแสงเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเลเซอร์ฆ่าเชื้อสิว ตัวนี้จะฆ่าเชื้อสิว แล้วก็เท่าที่คุณหมอบอกมานะคะ คุณหมอบอกว่าตัวนี้มันจะช่วยลด การกระตุ้นการเกิดน้ำมันใต้ผิวหนัง ซึ่งจะทำให้ผิวของมันอ่ะมันผิวของเราอ่ะมันช้าลง แล้วก็ทำให้ลดการเกิดสิวนะคะ ก็จะเป็นเลเซอร์ตัวแรกที่เราทำ อือฮึ หลังจากที่เลเซอร์ตัวแรกเสร็จแล้วนะคะ เราจะมาเลเซอร์รอยแดงต่อ อันนี้ก็คือจะเห็นเลยว่าหน้าเราแดงมากๆนะคะ จากการกดสิว ผิวเราจะอักเสบมากเป็นพิเศษนะคะ บนใบหน้าของเราก็จะมีรอยสิว รอยสิวที่เป็นรอยดำแล้วก็รอยแดงเยอะมากๆ เดี๋ยวกล้องมันจะซูมเข้าไปคือ ทุกคนจะเห็นผิวเราชัดมากๆนะคะ กล้อง iPhone ก็คือดีมากๆ iPhone เข้าได้หรือยังรีวิวกล้องให้ทั้งขนาดนี้ เนี่ยผิวเราก็จะเป็นแดงๆช้ำๆเห่อๆแบบนี้ และใครที่มีปัญหาผิวแบบเราก็ลองเข้าไป consult กับคุณหมอได้ค่ะ เรารู้สึกว่าคอร์สเนี้ยดีมาก คอร์สเนี้ยจะไม่มีการใช้ยานะคะ เหมาะสำหรับคนที่แบบกลัวการติดสารจากคลินิกแล้วก็การเลี้ยงไข้ เพราะว่าไม่สามารถเลี้ยงไข้ได้นะคะ อันนี้ก็จะมีการเลเซอร์ตัวต่อไปเป็นเลเซอร์รอยดำค่ะ เอาจริงๆทุกคนจะเห็นเลยว่าผิวเราอ่ะมันมันแย่แบบถึงขั้นแบบแย่มากๆ คือมีสิวแทบจะทุกตาราง นิ้วของใบหน้ารวมถึงรอยดำแล้วก็รอยแดงเยอะมากๆ รูขุมขนก็เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในคลินิกนะคะ จะสะอาดมากแล้วก็มีใบ cer ของคุณหมอเยอะมากๆนะคะ คลินิกได้รับความปลอดภัยแน่นอน อันนี้เรามั่นใจว่าคลินิกนี้ปลอดภัยแน่นอน ดูใบ cer ดิติดเต็มไปหมดเลยค่ะ แล้วก็คุณหมอคุณหมอใจดีมากนะคะ อันนี้เป็นหน้าที่หลังทำออกมาจากคลินิกไม่บวมไม่ช้ำไม่อะไร สามารถใช้ชีวิตต่อได้เลย ผิวหลังจากการรักษามาสามคอร์สนะคะ ไม่เลี้ยงไข้แน่นอน อันนี้คือไม่มีสิวขึ้นเลยหลังจากที่จบคอร์สมา โอเค รีวิวจบแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ